พาน้องนานินาโนไปหาของอร่อยๆกินวันหยุดค่ะทุกคนจ้าก่อนไปเนี่ยลูกสาวฉันก็ช่วยกันถักเปียนะคะคือน้องนาโนเนี่ยจะถักเปียเก่งมากเลยนะคะก็เลยถักเปียให้น้องนานิค่ะเป็นเปียแก่แบบบ้านทรายทองฉันปองประสูทูฮูฮูฮูนะคะวันนี้คาเฟ่และร้านอาหารที่เราจะไปนะคะทุกคนค่ะสวยสดงดงามอร่ามแท้และตะลึงโด่งดังมากในทีตอนนี้นะคะแต่ฉันยังงงมากฉันขับรถผ่านทุกวันทำไมฉันไม่รู้ว่ามีคาเฟ่สวยๆมาเปิดเราก็เดินทางกันเลยจะรีรอรอรีอะไรนะคะใช้เวลาเดินทาง10 นาทีก็ถึงแล้วจ้ะทุกคนแต่ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่าเพราะได้ข่าวว่าคนเยอะแยะตะแปะขายหมูแล้วมาวันอาทิตย์ด้วยไม่ต้องสืบเลยค่ะฉันมาถึงก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะคะแล้วน้องนานีก็แกะเปียทำไมล่ะลูกแม่งงมากน้องอุตส่าห์ถักให้นะคะน้องนานีเนี่ยนะคะเขาจะชอบปล่อยผมค่ะเวลามัดผมหรือถักเปียจะไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็อยากถักอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าร้านกันเลยนะคะที่นี่ก็คือบ้านไร่มหาสวัสดิ์ใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะคะทุกคนดูสิเอ้ยเก่งนะเนี่ยแกเอาจริงนะพอเดินหลุดจากประตูเข้าไปปุ๊บอะกูงงมากว่าทำไมมันสวยขนาดนี้วะสวยมากเหมือนหลุดเข้าไปอีกภพอีกชาติหนึ่งอาจจะดูเวอร์เนอะแต่คือจริงมากๆค่ะทุกคนจ๋าอยากจะยกนะคะที่นี่ไปไว้บ้านสวนตัวเองใช่เหรออีจอยเขาจะให้ปะล่ะแกสวยมากคือรู้สึกตื่นเต้นกระดีกระดาเลยค่ะแล้วคนก็เยอะมากเลยนะคะเดินแทบจะชนกันแล้วตอนนี้นะจ๊ะตอนนี้ก็เลยเดินเล็งหาโต๊ะแล้วว่าจะมีโต๊ะให้เรานั่งหรือเปล่ามีสไลเดอร์ด้วยนะแกโอ้โหบรรยากาศแบบว่าแกดูดิแต่ว่าถ่ายมาได้ไม่เยอะเพราะว่าเกิดแต่กะกูค่ะพอมาถึงปุ๊บอาหารหมดค่ะเหลือแต่เครื่องดื่มค่ะเราตั้งใจมากินอาหารเย็นไงนึกออกปะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell ค่ะนะคะเออนี่ยังไม่ได้ทันนั่งเลยค่ะทุกคนค่ะก็เลยจะต้องออกแล้วแหละเพราะว่าของหมดแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะบอกกับลูกว่าเดี๋ยวไว้มาใหม่ก็ได้ใกล้บ้านเราเราจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะลูก เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มาเนี่ยดูท่าทางแล้วจะหาโต๊ะยากเพราะคนเยอะมากเลยนะคะอ่ะเราเดินออกค่ะไม่เป็นไรวันหลังค่อยมาอุดหนุนใหม่นะคะเพราะเราขับรถผ่านทุกวันคือที่ทราบมานะคะคาเฟ่แห่งเนี้ยก็จะเป็นทีมเดียวกับบ้านไร่ไออรุณว่าถ้าจำไม่ผิดฉันชอบมากถ้ามีเวลาอยากจะแวะไปพักมากเลยเพราะว่าสวยสุดๆเลยค่ะแกลองไปกดติดตามดูนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ต้องแดกข้าวนะคะเดี๋ยวเราไปหาข้าวรับประทานกันนะคะเพราะลูกหลานก็หิวโหยแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ไม่รู้จะไปกินร้านไหนต่อกันเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้สมองโล่งมากเราตั้งใจมากินร้านนี้โดยเฉพาะอ่ะพอหลุดร้านนี้ไปก็คือตึบแล้วตอนนี้นะจ๊ะอ่ะเดินทางค่ะทุกคนจ๋าขับไปเรื่อยๆไปเปื่อยนะคะเจออะไรน่ากินก็แวะข้างทางกันไปเลยเชียวค่ะแล้วก็มาจบที่อบอร่อยค่ะเป็นร้านประจำของเราที่ไม่ได้กินมา3 ปีแล้วประจำกี่โมงกูงงมากนะคะน่าจะมากกว่า3 ปีที่ไม่ได้กินนะคะเดินทางมาถึงแล้ววันอาทิตย์ทำใจนิดนึงนะคะไปร้านไหนก็คนเยอะเพราะครอบครัวก็ออกมาสังสรรค์ปาร์ตี้เนอะถ้าอยากไม่อยากกินคนเยอะก็ทำแดกเองที่บ้านนะหมายถึงตัวกูเนี่ยนะคะอ่ะเลือกโต๊ะนี้ละกันแต่ว่ามันไม่พอเพราะเรามากัน18 คนนี่อะไรทอดกฐินหรือเปล่ามากันเยอะเหลือเกินมากัน5ชีวิตนะคะรวมหลานสาวด้วยอีก1ท่านนะจ๊ะทุกคนอ่ะนั่งโต๊ะใหญ่แล้วกันนะคะเดี๋ยวจัดเต็มไปเลยนะคะเพราะหิวโหยมากมาร้านนี้สิ่งที่ต้องสั่งเลยนะคะก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองค่ะเป็น signature layer ข้าวต้มของฉันเลยของฉันนะย้ำว่าของฉันไม่รู้คนอื่นก็ชอบหรือเปล่าอร่อยมากนะคะแต่วันนี้เกิดแต่กะกูค่ะหมดค่ะหมดทุกอย่างเลยที่กูจะกินนะคะแล้วก็น้องนานิค่ะอยากกินกุ้งแช่น้ำปลานะคะอุ้ยเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวนี้หัดกินเผ็ดดีแล้วลูกจะได้กินเผ็ดเป็นเพื่อนแม่เพราะคุณพ่อเนี่ยไม่กินเผ็ดไม่กินผักเลยแม่นั่งกินข้าวเปล่าเปรียวเดียวดายเหลือเกินนะคะและอีกเมนูหนึ่งนะคะ signature อีกแล้วนะคะก็คือปูผัดผงกะหรี่ค่ะเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะจานนี้ไม่ถึง 4,000 บาทนะคะทุกคนจ๋าราคาสมเหตุสมผลนะคะอ้ำเข้าไปอู้อร่อยเดี๋ยวเห็นแบบคิ้วกระดกเลยค่ะขนาดตึงโบท็อกยังกระดกได้เลยนะคะทุกคนจ๋าและหน้าผากกูเงามากวันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นยำ3ไข่ค่ะนะคะ เป็นไข่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าแกไข่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือผัวฉันค่ะที่หน้าผากย่นนิดนึงนะคะ ต้องเติมโบบ้างแล้วนะผัวจ๋าและนี่ก็คือต้มยำปลาหมึกค่ะปลาหมึกตัวใหญ่โตมโหรีเลยค่ะเดี๋ยวตักให้หลานก่อนนะคะ มีกินกัน2คนเองค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าน้องนันนี้เนี่ยกินแค่กุ้งแช่น้ำปลาน้องนาโนไม่กินค่ะเพราะกินข้าวจากบ้าน ส่วนอีพ่อนั้นนะคะ ก็รอเมนูโปรดของเขาก็คือปูไข่นึ่งนั่นเองจ้าอ้ำเข้าไปนี่ปูไข่นึ่งของอีพ่อมาแล้วกินคนเดียว1ตัวนะคะจัดไปเลยค่ะอุ้ยวันนี้อร่อยมากเลยนะคะ คือจอยชอบพาครอบครัวมากินข้าวนอกบ้านค่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต่อด้วยขนมหวานกันเลยทีเดียวแต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยของกินขนมหวานเนี่ยก็หมดไปหลายอย่างนะคะอย่างแบบข้าวเหนียวมะม่วงก็หมดนะคะแล้วช่องก็หมดนะคะเหลือแต่เฉาก๊วยให้เรากินนะจ๊ะนี่เฉาก๊วยมาแล้วค่ะคนละถ้วยค่ะ น้องนันนี่นะคะชอบกินเฉาก๊วยมากๆเลยนะคะอ่ะจ่ายตังค่ะ มื้อนี้ก็หมดไปประมาณ2ใบเทานะคะกับอีกไม่รู้กี่ใบแดงจำไม่ได้แล้วนะคะ ไปค่ะเดินทางกลับบ้านแต่ยังไม่กลับค่ะ เพราะว่าตอนขับรถมาเราผ่านร้านโมจินั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะแวะซื้อไดฟูกุสรุปเป็นอะไรอ่ะอีจอยไม่รู้ว่างงนะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะทุกคนลงกันหมดทั้งคันรถเลยเหลืออีพ่อคนเดียวเฝ้ารถไว้นะคะเดี๋ยวเราจะซื้อเสบียงนะคะ ไปตุนเอาไว้ค่ะเผื่อหิวยามค่ำคืนหรือช่วงกลางวันหรือช่วงเลิกเรียนนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะคะ ไปกินที่บ้านบ้างอันนี้เขาออกรายการด้วยครัวคุณต่อยนะคะ ร้านใหญ่โตมโหรีเลยนะคะ เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะอลังการงานสร้างมีขนมหลากหลายเลย ไม่ใช่ไดฟูกุอย่างเดียวนะแกเขามีแบบเยอะมากๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะละลานตาละลานใจนะคะนี่มองเข้าไปแล้วอุ้ยเบาหวานเรียกหากูแล้วตอนนี้นะคะ เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดเลยเต็มที่เลยลูกอยากกินอะไรก็หยิบเลยนะคะใส่ตะกร้าค่ะเขามีตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะส่วนอีแม่นั้นตั้งใจมาซื้อไดฟูกุอย่างเดียวเลยคือจอยเป็นคนชอบกินไดฟูกุไส้สตรอเบอรี่มากๆเลยค่ะทุกคนจ๋าชอบกินมากถึงมากที่สุดสามารถกินได้ทุกวันเลยนะคะ ปกติเนี่ยเวลาไม่ได้มาซื้อที่ร้านก็จะสั่งออนไลน์ไปกินนะคะ เป็นอะไรที่อยากมากร้านนี้อีแม่ก็เป็นคนอยากจะลงมากินนะคะนี่สั่งเลยว่าจิ้มใหญ่เลยค่ะเขาจะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L และระหว่างที่เลือกไดฟูกุอยู่นั้นจะบอกพี่ๆว่าพรุ่งนี้8:30 นเจอกันในไลฟ์สดนะคะจะปล่อยชุดเซ็ตคอลเลคชันใหม่นะคะชุดที่จอยใส่เลยมี4สีนะคะชมพูม่วงเขียวเข้มเขียวอ่อนใส่สวยใส่สบายมากเป็นแบรนด์จะเองเจอกันในไลฟ์สด8:30 นนะคะและนี่แกขนมสับปะรดคืออร่อยมากๆเป็นไงเหมือนเคยแดกปะไม่เคยค่ะแต่พูดว่าอร่อยไปก่อนของเราต้องคิดบวกนะคะทุกคนอ่ะลูกสาวฉันก็หยิบนำสำราญใจเลยทีเดียวนะคะตะกร้าชมพูมาแล้วค่ะจิ้มเอาจิ้มเอาเลยมากะลองก็มานะคะจัดมากะลองไป10ชิ้นค่ะพี่ๆค่ะอุ้ยมากะลองน่ากินนะสีสันสดใสมากๆเลยจ้าเดี๋ยวเราจ่ายตังค์เลยนะคะหมดไปประมาณ1,000 กว่าบาทค่ะพี่ๆสองสาวนะคะ พอแบบซื้อเสร็จก็ไปรอบนรถแล้วจ้าแล้วเขาก็แถมมากะลองให้อีกประมาณ 3-4 ชิ้นแล้วก็ให้หลานสาวนะคะเลือกค่ะเอาไปกินที่บ้านนะจ๊ะได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่าน้องนานินาโนเนี่ยต้องกลับไปติวหนังสือต่อนะคะพรุ่งนี้นะคะจะต้องไปโรงเรียนแต่เช้าด้วยนะจ๊ะใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์กันมาหน่อย EP หน้าจะพาไปบุกตลาดขายของมือสองเป็นตลาดวินเทจแบบเฟอร์นิเจอร์ยุค 90 ค่ะแล้วก็พาไปเดินตลาดดอกไม้ด้วยนะคะเป็นดอกไม้ขายส่งสวยมากๆเช่นพวกดอกกุหลาบจ้ะแล้วก็พาไปกินส้มตำแซ่บๆที่อร่อยมากๆเลยโอ้ยคลิปหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์กันมาหน่อยเลย